สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้องครับ เฮาสิมาเกาะติดติดตามนะครับ สถานการณ์ล่าสุดนะครับ ของเหตุการณ์ความรุนแรงนะครับ ทางชายแดนนะครับ จังหวัดที่ติดเขตอีสานใต้นะครับ ที่ติดฝั่งชายแดนกัมพูชาครับพี่น้องครับ เนื่องจากที่พี่น้องได้เห็นในข่าวนะครับ ทหารกัมพูชาเปิดฉากยิงปะทะนะครับ ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพี่น้อง 57 นาทีที่แล้วครับพี่น้อง แฟนเพจ หลายๆ แฟนเพจนะครับ มีการโพสต์นะครับ ด่วน โรงพยาบาลปราสาท โรงพยาบาลสังขะ โรงพยาบาลสุรินทร์ ขอรับบริจาคเลือดนะครับ บริจาคได้ทุกโรงพยาบาลเลยนะครับ แล้วก็ไปขอแจ้งความประสงค์ได้นะครับพี่น้องครับ ขอรับบริจาคเลือดเป็นจำนวนมากครับพี่น้อง เนื่องจากสถานการณ์ความรุนแรงที่พี่น้องได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ชุมชนคนสุรินทร์ครับพี่น้อง 2 ชั่วโมงที่แล้วครับ ได้โพสต์ ด่วน กระสุนไม่ทราบชนิดนะครับ ฝั่งกัมพูชาตกลงที่บ้านพลเรือนนะครับ บ้านนายเสรีบุญแต่งนะครับ บ้านโจรก หมู่ที่ 2 ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิงนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้อง ก็เกิดมีทั้งผู้บาดเจ็บและก็ผู้เสียชีวิตครับพี่น้อง ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตนำกันแล้วกันนะครับเด้อพี่น้อง ตอนนี้นะครับ ทางจังหวัดสุรินทร์ครับ ได้เคลื่อนอพยพพลเรือนที่บ้านใกล้เรือนเคียงที่เกิดเหตุครับพี่น้อง ออกจากสถานที่เกิดเหตุไปที่สถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็นะครับ หลายๆ แฟนเพจ หลายๆ หน่วยงานนะครับ เพิ่นโพสต์นะครับ ขอความร่วมมือให้งดโพสต์ภาพตอนอพยพและเข้าบังเกอร์แต่ละจุด เนื่องจากนะครับ ด้วยซุมื้อนี้มันมีโซเชียลนะครับพี่น้องครับ เฮาพยายามอย่าเปิดเผยจุดตำแหน่งนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องทราบโดยทั่วกันครับพี่น้องครับ แล้วก็มีอีกพี่น้องครับ ระเบิดตกใส่บ้านพลเรือน ลูกกระสุนไม่ทราบชนิดตกใส่บ้านพลเรือนนะครับ ที่บ้านไทยสมบูรณ์นะครับ หมู่ 2 ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ แจ้งว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ยังไม่ทราบอาการและจำนวนพี่น้องครับ อันนี้เมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะพี่น้องครับ ติดตามกันครับพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องครับ เมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วเนาะพี่น้อง แฟนเพจชุมชนคนสุรินทร์นะครับ โพสต์นะครับ นี่ 56 นาทีที่แล้ว ด่วนขอรับบริจาคเครื่องดื่มและอาหาร และเครื่องอุปโภคบริโภคที่ศูนย์อพยพโรงเรียนบ้านสกาดนะครับ ตำบลสังขะ อำเภอสุรินทร์ครับ พี่น้องท่านใดนะประสงค์ที่สิบริจาคนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบภัยตอนนี้นะครับ พี่น้องสามารถแจ้งความประสงค์ได้ทางแฟนเพจเพิ่นนะครับ กะพี่น้องฝากนำกันแล้วกันครับ ฝากด้วยครับเด้อพี่น้อง ตอนนี้กะสถานการณ์กำลังตึงเครียดครับ แล้วพี่น้องผมกะสิได้มาแจ้งข่าวให้พี่ให้น้องฟังเป็นระยะระยะนะครับ ฝากนำกันแล้วกันครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดครับพี่น้องครับ อันนี้คือเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เหตุที่เกิดอยู่ที่ ปตท. นะครับ บ้านผือเนาะ อัปเดตเมื่อ 12 นาฬิกา 18 นาทีนะครับ ตอนนี้ยอดผู้บาดเจ็บพี่น้องครับ อยู่ที่ 14 ราย แล้วก็ผู้เสียชีวิต 7 รายครับพี่น้องครับ ขอแสดงความเสียใจนำกันแล้วกันครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ แล้วก็พี่น้องระมัดระวังนำกันแล้วกันครับพี่น้อง ขอให้ส่งกำลังใจให้พี่ๆทหาร เจ้าหน้าที่ทุกกำทุกฝ่ายที่อยู่แนวหน้านะครับ ตลอดแนวชายแดนนะครับ ที่อยู่ในรัศมีจุดที่เกิดเหตุนะครับ พี่น้องครับ ฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเฮา ดูแลเจ้าของนำพี่น้องครับ เพิ่นว่าล่าสุดนะครับ F-16 วางไข่ให้แนวหน้า เสร็จบินกลับจุดจอดปลอดภัยทั้งหกลำแล้วล่าสุดครับ ขอแสดงความขอบคุณครับ ทีมงานกองบินเนาะ ทางโคราชนะครับ ที่มาสกัดนะครับ F-16 จัดแล้วนะครับ บก. พลน้อย สส น้อย 8 บก. นี่ครับ ของกัมพูชาถูกทำลาย อันนี้คือตามข้อมูลที่เพิ่นลงมานะครับ คันผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยนำกันแล้วกันครับ พี่น้อง ขอให้พี่น้องนะครับ ดูแลเจ้าของแล้วก็ระมัดระวังนำกันแล้วกันครับพี่น้องครับ แล้วก็ฝากพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนำเด้อครับ ท่านใดที่เห็นนะครับ การเคลื่อนพลของกองทัพเฮานะ บ่ว่าสิเป็นทัพบก ทัพอากาศครับ กรุณาครับ อย่าโพสต์ อย่าถ่ายคลิปนะครับ เพื่อเป็นนะครับ ให้ความร่วมมือกับทางกองทัพนะครับ เพิ่นขอความร่วมมือมาให้แชร์บอกต่อกันนะครับ คันเห็นการเคลื่อนพลของกองทัพ หรือว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ ยานพาหนะของทางกองทัพ พี่น้องงดไลฟ์สด แล้วก็ถ่ายคลิปถ่ายรูปเผยแพร่นะครับ พี่น้องครับ ขอให้ความร่วมมือ และก็ขอให้กำลังใจพี่น้องครับ ผ่านไปให้ได้ครับพี่น้องไทยเฮานะครับ ซอยเหลือกันนะครับ ยาม คือว่าเนาะ คนไทยเฮารักสงบ เพิ่นว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ แชร์บอกต่อกันไปข่าวสารนะครับ ผมกะสิมานะครับ แชร์ข่าวสารกันเป็นระยะระยะนะครับพี่น้องครับ โอเค นี่ก็ขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่นะครับ จังหวัดติดเขตชายแดนอีสานใต้นะครับ ติดกับ บ่ว่าสิเป็นอุบล น้ำยืนเนาะ ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ โคราชนำนะครับ สระแก้วพุ้นละ ไปตลอด ว่าสิเป็นจันทบุรี ตราด ยาวไปเลยครับพี่น้องครับ จุดที่มีเขตเชื่อมต่อระหว่างไทยและก็กัมพูชา ฝากพี่น้องระมัดระวังนะครับ ซอยกันเป็นหูเป็นตาเด้อครับเด้อ นะครับ ซอยเหลือกัน ไทยเฮาบ่ทิ้งกันครับพี่น้องครับ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอิหยังอัปเดตข่าวสารอิหยังสิมาแจ้งสู่พี่น้องฟังใหม่ครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋น อรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ รักษาเนื้อรักษาตัวปลอดภัยทุกๆท่านครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวสิมาแจ้งใหม่ครับพี่น้องครับ คันมีอิหยังอัปเดตนะครับ